เอาละครับน้องๆที่น่ารักทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันกับตัวละครที่ชื่อว่า The Executioner นะครับหรือว่าปิรามิดเฮดนั่นเองเฮ้ยน้องๆอาจจะงงว่าทำไมปิรามิดเฮดมันเป็นอย่างนี้วะดูดิเฮ้ยเท่เกินมีสีส้มๆด้วยอย่างกับชีสอะดูดิน้องๆดูดิตรงเนี้ยเหมือนกับแบบว่าชีสที่กำลังละลายเลยขอบชีสเนี่ยก็คือเป็น skin ใหม่ของตัวละครปิรามิดเฮดนะครับผมโอเคเนี่ยผมมาให้ดูหัวใกล้ๆดูข้างหลังมันจะมีแบบว่าโอ้โหเหมือนไดโนเสาร์ก็อดซิลล่าเลยดูดิมีแบบว่ามีหนามที่อยู่หลังหัวด้วยเฮ้ยคล้ายก็อดซิลล่าเลยดูดิครับโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูตัวแบบเต็มๆกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเท่แค่ไหนมาเลยเล่นเป็นฆาตกรนี่ครับผมมาแล้วดูดิ นี่เป็น skin ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดวางขายกับตัวปิรามิดเฮดเลยนะครับปกติแล้วอ่ะตัวละครที่ ดี แอล ซี มาจากเกมหรือว่าเอ่อหนังอ่ะมันจะไม่ค่อยมีชุดแต่ว่าตัวละครเนี้ยมีว่ะเฮ้ยมันเป็นภาคไหนวะเนี่ยทำไมมันเท่จังเลยดูดิครับโอ้โหตรงหมวกนี่คือแบบผมชอบมากๆเลยเหมือนกับว่าเหล็กมันจะละลายอ่ะแต่ว่ามองไปมองมามันก็จะเหมือนชีสซะมากกว่าดูดิแล้วก็ตรงแขน <laughs> มันจะมีรอยถลอกนะครับแล้วก็อาวุธเนี่ยค่อนข้างที่จะเท่ที่สุดเลยวะอาวุธของเขาเนี่ยจะเป็นดาบใหญ่แล้วแบบว่าเหมือนตรงปลายดาบเนี่ยมันจะร้อนมากๆถ้าเราเอาดาบอันนี้ไปฟันโดนคนอ่ะเฮ้ยผมว่าคนเนี่ยตัวละลายเลยมันต้องโหดแน่ๆเลยว่ะน้องๆที่น่ารักทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็จะแบบว่าไปลองเล่นกันเลยนะครับว่ามันจะโหดสักแค่ไหนกันเชียวส่วน skin นี้นะครับตกอยู่ที่ราคาสองร้อยบาทน้องๆที่อยากได้ก็ต้องเติมตังค์นะครับเพราะว่าชุดนี้ไม่สามารถใช้อ่าหยาดสีรุ้งซื้อได้ต้องเติมตังค์เท่านั้นโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเอาละครับผมมาอยู่กันกับด่านสักการะสถานเฮ้ยทำไมผมได้เล่นด่านนี้บ่อยจังเลยอะทุกคนดูสังเกตนะครับตรงดาบมันจะมีแบบว่ารอยเปื้อนเลือดด้วยตรงด้ามจับเห็นปะเฮ้ยมันมีรอยเปื้อนเลือดนิดหน่อยแล้วก็ ดูดิ ตรงแขนจะมีแบบว่าเหมือนกับไฟอ่ะเอ้ยอย่างเท่เลยเดี๋ยวเราขออนุญาตเดินตามหาคนก่อนนะครับเดี๋ยวต้องเราเราต้องมาดูว่าจังหวะที่ปิรามิดเฮดทำการโจมตีเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรกันนะครับ จังหวะที่ปิรามิดเฮดทำการโจมตีเนี่ย มันจะมีแบบว่า เอฟเฟกต์อะไรแบบเท่ๆออกมาหรือเปล่า มาดูกันเลยครับน้องๆเฮ้ยไปทางเอาคนนี้ก่อนเอาคนนี้ก่อนเอาน้อง นี่ไงโอ้โหโดนไปก่อนหนึ่งทียังไม่ต้องกระทืบไม้นะครับผมเราให้เราเดินทำการ ตามไปก่อนเขาจะจุกแบบเดิมหรือเปล่าเฮ้ยใครเสื้อม่วงโหเกินเกินเกินกระโดดลงมาหนึ่งทีหนึ่ง step ฟาดเขาให้อ้าวคุณลุง คุณลุงก็มาดิครับผมก็มาดิครับผม หลอกหลอกหลอก เอาดาบฟาดเฮ้ยทุกคนดูดาบดิเฮ้ยเวลาที่เราตีเสร็จมันโชว์ดาบด้วยโอ้โหแล้วดาบเราอย่างเท่เลยดาบเป็นไฟแบบว่าสุดยอดแห่งความเท่ที่สุดในจักรวาลมาเวลและ ดี ซี University เลยวะเฮ้ย โคตรจะชอบเลย ผมรู้สึกว่า skin อันนี้มันดีกว่า skin เก่าๆนะ อ่า skin นี้ใส่รองเท้านะครับ ปกติตัวปิรามิดเฮดเนี่ย เขาจะไม่ใส่รองเท้านะ เฮ้ยเฮ้ยใคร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 มาดิครับผม ผมจะเน้นใช้แบบว่าใช้ดาบฟันบ่อยๆก่อน เฮ้ย เท่เกิน โอ้โห เป็น skin ที่คุ้มค่าที่สุดแล้วบ้างเนี่ย ไปไหนครับน้องเดวิดคิง ก็มาดิครับผม ไม่เข้าอีกต่างหาก เฮ้ย นี่ไงเรา นี่ไงเรา จังหวะที่เราทำการฟันคนโดนหรือว่าปล่อยพลังโดนคนเนี่ย ตอนที่เขางัดดาบขึ้นมาโชว์เนี่ย คือแบบโอ้โห เห็นแล้วแบบเร่าร้อนเลย ผมชอบด้ามจับที่มันเหมือนดูมัน มันมองแล้วดูเหมือนเหล็กแบบเงาเงาอ่ะ เอ้ย เมื่อไหร่ผมจะเลิกชม ก็มันเท่เกินอ่ะครับ น้องจะไม่ให้ชมได้ยังไงอ่ะ นี่ไง ปล่อยพลังไปครับ ทางตรง ถ้าเรารู้ว่าเขาจะวิ่งเข้าทางตรงแล้วอ่ะ ไม่มีทางเลี้ยวอ่ะ ปล่อยพลังได้เลย ไม่รอด เดี๋ยวผมจะทำการใช้โมลีให้ดูด้วยนะครับ นี่ไง พลังพี่ยาว แปดสิบเก้า เมตร แปด เมตรอ่ะ มันแค่การฟันโจมตีธรรมดา แต่ถ้าปล่อยพลังอ่ะ ต้อง แปดสิบเก้า เมตรเลย เอาละครับผม เอาคนมาแขวนก่อนจังหวะนี้ อุ้ย ใช้ skin นี้แล้วมันแบบว่า เร่าร้อนจัดๆ คือแบบอารมณ์ในการไล่ล่าคนมันพุ่งพล่านว่ะ มาครับผม เฮ้ย คนนี้มีมงกุฎด้วย มิสยูนิเวิร์สปะเนี่ย มีมงกุฎอยู่บนหัวด้วย โอ้โห มารับรางวัลจากพี่ก่อนเร็ว ไปไหน เอา เอา มา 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 ปล่อยพลังหลอกหลอกก่อนหลอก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  ต้องตีธรรมดาก่อน เฮ้ย ติดอะไร นี่แน่ โชว์ดาบสวยๆไปหนึ่งที ดาบมันร้อนทั้งขนาดนี้ทำไมคนมันไม่ตายวะ เฮ้ย อ่า ปล่อยพลังได้แม่นสุดๆไปเลย เฮ้ย ผมปล่อยพลังมั่วๆนั่นน่ะ แต่ก็โดนอยู่ดีว่ะ ผมงงไปหมดแล้วน้องๆที่น่ารักทุกคน มาครับผม เดี๋ยวเราขีดพลังเอาไว้เผื่อเขาจะมาช่วยกัน ขีดพลังไว้ตรงนี้ นี่ไงเป็นเส้นตรงเลย เวลาที่เขามาจากอีกฝั่งหนึ่งเขาจะต้องแบบว่านั่งยองๆนะครับ มันจะสามารถหลบเส้นลวดได้นะ เทคนิคในการหลบอะ เอาเอาเอาเดี๋ยวเอ้ยผมเห็นคนและเสื้อขาว มันรักพวกพ้องมากๆเลยเหรอวะ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นคนแล้วนะเสื้อขาวอ่ะ มันวิ่งลงมา ไปไหนวะมันไปอ้อมเหรอ อ๋อ <laughs> คือมันต้องนั่งย่อผ่านนะเนี่ยตรงเนี้ยผมเห็นคนเสื้อขาวๆจริงๆเดวิดอะ ผมไม่ได้โกหกทุกคนเลย นี่ไง นี่ไง เอ้า เอ้าผมไม่เห็นเหรอวะ เฮ้ยตาบอดตาฝาดแล้วโอ้โหเบลอไปหมด อะไรกันครับ นี่ไง ผมก็ว่าผมเห็น ทำเป็นมาเนียนอย่างนั้นเหรอไม่ช่วยเพื่อนเข้าเฟสเพื่อนเข้าเฟสสองแล้วเพื่อนเข้าเฟสสองแล้ว เอาละครับผมจังหวะนี้เขาจะหลบไปทางไหนมันจูกยากปิรามิดเฮดอะ เอ้ยกดตายยากไปหนึ่ง step ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน เดี๋ยวต้องมีคนวิ่งมาช่วยคนนี้แน่นอน นั่นไงโอ้โหพลังผมหายพอดี จะดีเหรอ จะดีเหรอช่วยเพื่อนอย่างเงี้ยมันก็โดนดิ เฮ้ยข้างบนปั่นเสร็จแล้วอะเกินไปเกินไป เกินไปเกินไปโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวค่อยเก็บไว้ใช้โมเลียขอแบบว่าเล่นให้สะใจก่อนเราจะไม่รีบฆ่าคนดีกว่า น้องเนียครั้งสุดท้ายเอาโมลีน้องเนียดีกว่า คนนี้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 เข้าเฟสสองไปแล้วนะครับก็คือแขวนอีกทีนึงก็จะตายแล้วอ่ะ อืมต้องโมลีคนนี้แหละ คุ้มที่สุด โอเคครับไปช่วยกันแล้วปล่อยให้ช่วยไปก่อน เฮ้ยไม่พับไม้อีกต่างหากว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห skill ไกลจัดจัด เฮ้ยมาเลยดีกว่าครับผมเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มองไม่เห็นเอ้ามองไม่เห็นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เซนเซอร์อีก เออหู ดาบทะลุออกมาจากกำแพงแค่นี้ก็น่ากลัวแล้วแค่นี้ก็เท่แล้วครับเออ เดี๋ยวมันจะแบบว่ารุนแรงไปสำหรับน้องๆที่แบบว่าไม่ชอบความรุนแรง ให้เห็นแค่ดาบทะลุออกมาก็พอ มาเสื้อม่วง ใครเอ่ย นี่มันเอสนี่นะ เอสหมัดเพลิงหรือเปล่า โดน นี่ไงไม่พับไม้ไม่พับไม้ ตามไป เฮ้ย อะไรกันครับ เฮ้ยผมตีทีเดียวเขาล้มตายไปเลยเฮ้ยพลังพลังโหดเกินดาบเนี้ยตีทีเดียวล้มออกไปเลยอะ เฮ้ยดาบดาบโหดจัด ดาบตีบวกปะเนี่ยหูเหลือสองเครื่องนะครับไม่รู้ผมจะคุมได้หรือเปล่าเพราะว่ามันอยู่คนละฝั่งกันเลยอะแต่ผมสารภาพตามตรงเลยนะว่า skin เนี้ย คุ้มกว่า skin ที่แล้ว skin ที่แล้วมันออกจะเป็นแบบว่าแนวเส้นลวดอะไรก็ไม่รู้อะมาเกาะอยู่ตามตัวแต่ skin เนี้ยไฟล้วนๆครับ คิดว่าเนียนใช่ไหมล่ะนี่แน่ คนนี้มี perk ตายยากด้วยนะครับ เอ้ยกดหรือเปล่าน่ะผมว่าผมเล็งแม่นที่สุดแล้วนะ กดหรือเปล่ายังไงก็เอ้ยผมเจอท่อแล้วว่ะมีผู้รอดชีวิตใจดีพาผมมาเจอท่ออีกต่างหาก อย่างเงี้ยผมก็ปิดท่อได้อย่างสบายใจดีวะ กดตายากหรือยัง กดตายากหรือยัง ก็จะฮึบ อ่าโดนพลังผมว่าเขาน่าจะกดตายากไปจังหวะแรกแล้วที่ผมปล่อยพลังไปรอบแรกอะ นี่ส่งเข้ากรงเฮ้ยปั่นเสร็จปั่นเสร็จเกินปั่นเสร็จเกิน อะไรกันครับอะไรกันครับ เขาจะเปิดประตูทันหรือเปล่า หรือว่าเขาจะไปช่วยเพื่อนเฮ้ย perk โทเทมไฟผมแบบว่าโดนทำลายไวจัดๆว่ะ เฮ้ยตาฝาดอีกแล้วหาคนก่อน เขาจะไปช่วยเพื่อนเอ้ยเจอรอยเท้าว่ะ เจอรอยเท้าของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์เฮ้ยไปช่วยกันแล้วไปช่วยกันแล้ว โอ้ยติดโอ้โหถามจริง ถามจริงถามจริงว่ามันติดอะไร ตรงนี้เดวิดครับเดวิดเดวิดเอ้ยใครนอนวะเนี่ย เฮ้ยเดวิดหาย นี่แน่โอ้โหอะไรจะแม่นปานนั้นล่ะครับ มาไปแขวนเลยเฮ้ยเดวิดคิงไปไหนแล้วอะ หนีเกินหนีเกิน ผมว่านะ เขาน่าจะหนีไปอีกประตูหนึ่งละเหมือนเห็นแสงประตูแวบวับแวมแวม ไม่ใช่ว่ะเขายังรอช่วยเพื่อนอยู่ รักเพื่อนจัดๆแล้วจังหวะเนี้ยเฮ้ยเนียนไปไหนกันครับเขาชุดสีขาวๆปะ อาฮะผมมองได้ หรือว่าเขาจะรอลงท่ออ้าวช่วยเพื่อนมาดิครับผม มิตรภาพจะไม่เลือนหาย กดตายากกดตายาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แน่เข้าตู้ทำไมกันครับน้อง แล้วก็มีใครเนี่ยคนนี้ชื่อว่าอะไรวะ แนนซี่แนนซี่อยู่แถวนี้ แนนซี่ไปเข้าตู้หรือเปล่า เฮ้ย นี่ไงครับผมโอ้โหคิดจะเนียนกับแบบว่าปิรามิดเฮด ที่รู้มากที่สุดคนไหนชื่อแซกเอ่ยแนนซี่อ่าเดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งไปเข้ากรงก่อน เอ้า ตีเลยเหรอโอ้โหเท่จัด อยู่ไหนครับ มา ได้เวลาเอาน้องคนนี้ไปแขวนแล้วเราก็ทำการเก็บสีเป็นที่เรียบร้อย มันเป็น skin ที่เล่นแล้วแบบผมชอบมากๆเลยนะครับ เมื่อไหร่จะเลิกชม skin แต่ผมว่ามันแบบ มันเท่ที่สุดแล้วใน skin ที่มีมา ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นชุดจุติที่มันแบบว่าเปื้อนเลือดหรือว่าชุดชุดที่มันซื้อเอาที่มันเป็นลวดอะ ยังสู้ skin นี้ไม่ได้วะ ดูโอ้โห ดูการลากดาบนั่นสิครับน้องๆเฮ้ยอันนี้มาบัง ดูดิ ลากดาบที่มีไฟไปกับพื้นอย่างเงี้ยถ้าผู้รอดชีวิตเห็นน่ะโอ้โหก็แบบว่ากลัวจนหัวหดแล้วนะครับดูเหมือนก็อดซิลล่าเลยเฮ้ยน่ารักเกินไปโอเคขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับยังไงถ้าใครสนใจก็สามารถไปซื้อกันได้ราคาสองร้อยบาทเท่านั้นเอง แล้วก็ ถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบายนะครับ